สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันชื่อเกมว่าเออ Garry's Mod นะครับผมท่านผู้ชมครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่แบบว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมท่านผู้ชมครับเออคือเกมนี้นะครับเราจะสามารถสร้างหรือว่าเอ่อ create นะครับทุกๆอย่างได้ในเกมนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับคือเกมนี้มันเราสร้างสรรค์นะท่านผู้ชมครับเออดูดิมีปุ้งมีปืนด้วยนะฮะเหมือนเคาน์เตอร์เลยฮะเกมนี้ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเกมเคาน์เตอร์นะฮะเกมนี้ไม่ใช่นะแหมถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับเออผมคงไม่ยิงปืนเล่นๆหรอกนะฮะคือผมไปโหลด เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับคือโหลดหลายตัวมากนะฮะแต่ว่ามันมี เอ็น พี ซี ที่น่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมเออ <laughs> ชายชาตรีท่านผู้ชมลองดูความแข็งแกร่งของเขานะครับ ดูไอ้เหี้ยยิงปืนยิงยังไม่ตาย <laughs> ไอ้เหี้ย มึงไปไหนวะเฮ้ยชายชาตรีไหนวะ เนี่ยท่านผู้ชมครับคือแข็งแกร่งมากนะฮะแข็งแกร่งมากตัว <laughs> ผมทำลายมันไม่ได้อะซึ่งผมลองเล่นแป๊บๆนะครับท่านผู้ชมครับคือปืนธรรมดายิงมันไม่ตายท่านผู้ชมครับคือแบบชาตรีสมชื่อมากอยู่ไหนวะไม่ได้ มา test test หน่อยดิขอ test หน่อยขอ test หน่อยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้อยู่นี่อยู่นู่นโอ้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  shit โอ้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  my god โอ้ my god โอ้ my god <laughs> ชายชาตรีฆ่ามันไม่ตายเลยอะ บ้าไปเนี่ย โอ้ shit ชายชาตรีไอ้สัส <laughs> มาใหม่มามาใหม่มาใหม่ยิงโอ้ shit หลบได้ไงวะ <laughs> มึงหลบได้ไงวะ ไอ้เหี้ย มึงบ้าไปเนี่ย กูจะฆ่ามันยังไงวะ มันเป็นบอสที่แข็งแกร่งมาก ยิงรอดไปแล้ว <laughs> ผมว่ามันต้องมีจุดอ่อนบ้างแหละท่านผู้ชมครับ คนบ้าจะไม่มีจุดอ่อนเออ เอ็น พี ซี มันก็มีจุดอ่อนบ้างดิครับมันคงไม่ชายชาตรีหรือว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นหรอก มานี่มามึงคงไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นหรอกใช่ไหม มึงเออเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนเดี๋ยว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  ตายตายดิเอ้ยไม่ตายเลยมึงเอาจริงดิ เอ้ยไอ้ <laughs> เฮียเนี่ยเฮียไม่ ไอ้เหี้ยใช่ชาตรีไอ้สัตว์ กูจะลงไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้แต่ขามันตายยังไงวะ อยู่ไหนวะ ตายน้ำเหรอมามึงโผล่มามึงโผล่มา ไอ้เหี้ยไม่ตายสัตว์ เฮ้ยมีหมัดว่ะเฮ้ยมีหมัดด้วยเหรอมาดิ มาชายชาตรีมันต้องหมัดกับหมัด มาเนี่ยมาเนี่ยอยู่ไหนเฮ้ยดูชายชาตรีแอบเฮ้ยเอาว่ะมันเอาว่ะมันเอาว่ะมาดิมามาดิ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  แม่งเอ้ยโอ้โห ชัดจะมาตะตัวอะไรก็มึงเควินจะมัดอะไรก็มา แม่งเอ้ยกูฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ย คงไม่มีทางมามามานี่มามาอาวุธระยะไกลสู้ไม่ได้อาวุธระยะไกลสู้ไม่ได้ใช่ไหม แม่งเอ้ย ผมคงสู้มันไม่ได้ว่ะนั้นต้องให้เจอกับ ใครดีวะมา มาผมมีคัดท่าไม่ตายอยู่ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับท่าไม่ตาย ท่านผู้เจริญ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปสู้มันดิเฮ้ยไม่ใช่สู้กู <laughs>